สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนใช้แอปแอปหนึ่งนะคะ ก็คือแอปที่เราเลือกนั่นก็คือแอปเวยป๋อนั่นเองค่ะ แอปเวยป๋อเนี่ยนะคะจะเป็นอ่าคล้ายๆ Facebook นะคะ แต่ว่าเป็น Facebook เนี่ยของจีน ก็จีนเขาจะส่วนมากเขาจะไม่ใช้ Facebook นะคะ ดังนั้นเขาก็จะมีแอปที่คล้าย Facebook เป็นของประเทศเขานะคะอ่าอันนี้มันก็จะคล้ายๆ Facebook เลยค่ะ ไม่ว่าจะอันนี้ก็คือ following นะคะ เราไปติดตามใครเขามันก็จะขึ้นนะคะ แต่สำหรับ for you ก็จะเป็นข่าวสารต่างๆ แบบว่าอะไรอย่างนี้นะคะ พวกละครละครเหนืออะไรประมาณนี้ข่าวสารต่างๆนะคะ ก็จะคล้ายๆ Facebook ไทยเลยนะเอาจริงมันก็มันเหมือนเลยล่ะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่เข้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นแจ้งเตือนข่าวสารนะคะข่าวสารต่างๆของจีนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย จะมีแจ้งเตือนก็ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็สัพเพเหระนะคะ ก็จะแจ้งเตือนต่างๆเลยนะคะและอันนี้ก็จะเป็นหน้า อันนี้จะเป็นอ่าเว็บป๋อของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ก็ไม่ได้ระยะนะมันก็คล้ายๆ Facebook จีนนะคะ แต่ว่ามันแค่เป็นของ เอ้ย Facebook ไทย แต่ว่ามันแค่เป็นของจีนนะคะ จะมีเหมือนแบบไทยแบบทุกอย่างเลยว่าจะเป็นแบบอ่ากดไลค์หรือว่าจะเป็นคอมเมนต์แล้วก็แชร์นะคะ อันนี้คือแชร์นะคะ อันนี้ไม่ อันนี้สามารถ ถ้าสมมติว่าเป็นต่างชาติใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาแท็บต่างๆอะไรนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้นี่เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะคะ ถ้าแต่ถ้าเป็นคนจีนเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้แบบอ่ายังไงอะไม่ใช้แบบภาษาอังกฤษเนาะ แต่นี้เราเราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าเราไม่ใช่คนจีนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆของไทยเลย แต่ว่าแต่ว่ารูปอ่าหน้าเขาเรียกว่าอะไรอะรูปโปรไฟล์นะคะ ก็คือ รูปโปรไฟล์เนี่ยก็จะเปลี่ยนได้แค่ปีละครั้งนะคะ สมมติว่าใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ามันน่าจะเปลี่ยนได้ปีละครั้งนะคะ ประมาณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหญิงเฉิงนะคะ อันนี้เป็นชื่อชื่อจริงของเราเองค่ะ อันนี้ก็คือที่มันขึ้นฟีดเพราะเราติดตามเขานะคะ ก็เหมือนแบบว่าอ่าเป็นเพื่อนในเฟซใช่ไหมล่ะ เออไปติดตามเขามันก็จะขึ้นฟีดแต่เนี้ยไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขา แต่ว่าเราไปติดตามเขามันก็จะขึ้นฟีดธรรมดาเลยใช่ไหมคะ ใช่ สำหรับใครที่ติ่งจีนก็จะมีแอปนี้ประดับไว้ในเครื่องนะคะ เพราะว่าติดตามติดตามอาศิลปินคนจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเราเป็นคนเป็นเป็นติ่งจีนค่ะ ส่วนวิธีการโหลดนะคะก็คือง่ายมากก็คือเข้าไปในแอป Play Store นะคะ เข้าไปในแอปแล้วก็พิมพ์เลยค่ะ จะเป็นภาษาพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ อ่า ลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดีกว่า ไม่ใช่เวยเวยป๋อนะคะ อ่า มันก็จะขึ้นตัวนี้นะคะ อันนี้คือหน้าแอปเวยป๋อเลยนะคะ ก็คือมันจะเป็นรูปเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นรูปตานะคะ ก็คือเรามีอยู่แล้วเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่มีก็สามารถขึ้นนี้แล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะคะ แต่สำหรับเราเรามีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องติดตั้งค่ะ ก็แค่นี้เลย
Dress and cover.